ทีก็แรปมากกว่าร้องแต่โทษทีไม่ว่ายังไงนะพี่ก็แรปมามากกว่าน้องให้เขาเปล่านักผู้สาวเขาเข้ามากรีดเองในทำเพลงมา diss เราแต่เสือกมาขอเรา
สวัสดีครับผมจะมาสอนเช่าโปร Rov สิบวันนะครับแล้วก็ ใช้ให้ดูด้วยนะครับผม กัน report กันแบน auto หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
feat เพลงหน้าไม่อายหน้าไม่อายกูมันเจสันในข้ายังไงก็ฆ่าไม่ตาย
สำหรับ Android และพีซีเท่านั้นครับ อ่า เริ่มต้นวันละสิบห้าบาทอ่ะเข้ามาเติมเงินตรงนี้ก่อน
มึงมันห่างฉันเมื่อไหร่จะตื่นสักทีควาย
เนี่ย แสดงเลขซองของขวัญนะครับแล้วก็เข้ามาที่สินค้า
เมียมึงดูดกระเจียวฟรีมึงเสือกมาเล่นกับ real G this is a real me ไม่เชื่อไปถามพี่เพียวทุกวันกูแจกเสียวฟรีอย่าร้อนตัวเขาไม่ได้ว่ามึงใจเย็นๆประเดี๋ยวกูถอยปาจิโลกูมองไม่เห็นเหยียบหน้ามึง
ทั้งหมด แล้วก็โปร Rov นะครับ อืม โปร Rov ก็ มาเลือกนะว่าเราจะซื้อกี่วัน มีสองร้อยบาทถาวรแค่สิบคีย์เท่านั้นนะครับ เนี่ย คือทั้งหมดนี้คือผมไม่ขายละถาวรสองร้อยเนี่ย แล้วก็อ่ะผมจะเช่าสิบห้าบาทนะ โปร Rov สิบห้าบาทนะ ต่อหนึ่งวันนะ อ่ะ อ้าว อ่ะซื้อสินค้าสำเร็จ แล้วก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มา copy key ตรงนี้ไป เนี่ย copy แล้วก็
It's time to แดกเหล้าไอ้
เข้าตัวเกม
Killer Cali
อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดตัวเกมในดิสนะครับ
Legendary
เข้าเว็บมาเสร็จแล้ว
Okay so
ก็เข้าดิสไป
give me some more give me some more give me some more
ตรงไหนอะตรงไหนแล้ววะ
และใครที่สวมมงกุฎกูอยู่ช่วยเอามาคืนเพราะว่า
เนี่ยติดต่อเราเนี่ย
the king is back ตัวที่กูดูนะ damn nigga all your shit is whack กูกลับมาเก็บของเสียคล้ายๆสุขาพิบาลไอ้เหี้ยเคป๊อปมึงเจ๋งก็กูสงสัยจะหูพิการคนฟังเขามีได้โง่เฮ้ยจะเล็กเอาโล่และปะโถปะซุปเปอร์มาริโอเตอร์
เราจะได้ ลิงก์ดิสมานะครับ แล้วก็ให้คนเข้ามา อ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้ไม่ต้องเข้าดิสมาครับ เผื่อบางคนใช้ดิสไม่เป็น อ่าก็เข้า
Oh you try to kill me นะกูไม่กลัวหรอกคำขู่เอาเข้ามากันได้หมดทุกตัวรู้จักไหมฆาตกรรมหมู่ซัน
ติด ตั้งเสร็จ ได้เสร็จแล้วก็เข้าเกมไป รองรับแค่สามสิบสองบิตเท่านั้นนะครับ พวก Android สิบห้า ไม่รองรับนะครับเพราะผมนะ
ร้องมากกว่าแรปบางทีก็แรปมากกว่าร้องแต่โทษทีไม่ว่ายังไงนะพี่ก็แรปมามากกว่าน้องให้เขาเปล่านักผู้สาวเขาเข้ามากรีดเองในทำเพลงมา
กี่นาทีแล้ววะ
diss เราแต่เสือกมาขอเรา
หนึ่งนาทีละ
feat เพลงหน้าไม่อายหน้าไม่อายกูมันเจสันในข้ายังไงก็ฆ่าไม่ตายมึงมันห่างฉันเมื่อไหร่จะตื่นสักทีควายเมียมึงดูดกระเจียวฟรีมึงเสือกมาเล่นกับ real G this is a real me ไม่เชื่อไปถามพี่เพียวทุกวันกูแจกเสียวฟรีอย่าร้อนตัวเขาไม่ได้ว่ามึงใจเย็นๆประเดี๋ยวกูถอยปาจิโลกูไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครหรือกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครหรือกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใคร
อ่ะ เข้า Rov มา ใส่ คีย์ที่เราซื้อไปนะครับ อ่ะไปดูพอร์ตการซื้อใหม่กันไอ้เหี้ย พอร์ตการสั่งซื้อเนี่ย ก็มา copy นะครับ อ่า ดูเว้นวรรคดีๆนะครับเนี่ย copy ไม่ไม่ไม่มันจะมีเว้นวรรคอยู่ลบไป กำลัง login มันกำลังเชื่อมต่อกับ Database อยู่แป๊บนึง
มองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใคร
นี่ login successful นี่นะครับขึ้นเมนูโปรแล้วนะ อ่ะ เข้า เข้าใหม่ มันเด้งคือเข้าใหม่หนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าเรา login key ใหม่
You know it's time to แดกเหล้าไอ้
มา
Killer Cali
เปลี่ยนไปกัน
Legendary Okay so give me some more give me some more give me some more และใครที่สวมมง
โอ้ไม่เปิดอะไอ้เหี้ย มาโดนสดเลย เออ นี่ครับ โปรขึ้นมาละ แฮ็กแมปโชว์เลือดนะครับ แสดง cooldown เปิดดี ช่วงช่วงเลือดแสดง cooldown
Killer Cali
ปลดล็อกทุก skin นะครับ คือใช้ได้ทุก skin เลยนะครับ ที่เราไม่มีนะ
Okay, so
โดนวิวคือมุม มองสูง
give me some more, give me some more, give me some more.
auto win
และใครที่สวมมงกุฎกูอยู่ช่วยเอามาคืนเพราะว่า
แสดงประวัตินะ แสดงประวัติที่ศัตรูซ่อนนะครับ
the king is back เท่าที่กูดูนะ
คือเราดูได้เลย
damn nigga all your shit is whack กูกลับมาเก็บของเสียคล้ายๆสุขาพิบาลไอ้เหี้ยใครบอกมึงเจ๋งก็กูสงสัยจะหูพิการ
แล้วก็ aimbot เอลซู aimbot ทุกตัวเลยครับ อ่ะ ผมจะมา test ให้ดู
คนฟังเขามีได้โง่เฮ้ยจะแลบเอาโล่แล้วปะโถเป็นซุปเปอร์มาริโอเตอร์
อ้าวค้าง
Oh you try to kill me นะกูไม่กลัวหรอกคำขู่เอาเข้ามากันให้หมดทุกตัวรู้จักไหมฆาตกรรมหมู่
อ้าว แป๊บนึงนะ เข้าเกมใหม่
son Kill them get the fuck out my face nigga you better get the fuck out of my way ร้องมากกว่าแรปบางทีก็แรปมากกว่าร้องแต่โทษทีไม่ว่ายังไงนะพี่ก็แรปมามากกว่าน้องให้เขาเปล่านะก็สาวเขาเข้ามากรีดเองไอ้ทำเพลงมา
โอ้ยอารีนาวีเอ้ย อ่ะ ผมจะมาอ่ะนี่
diss เราแต่เสือกมาขอเรา
ผมจะใช้ skin ส่วนไหนเนี่ยเปิดล็อก skin เนี่ย
feat เพลงหน้าไม่อายหน้าไม่อายกูมันเจสันในข้ายังไงก็ฆ่าไม่ตาย
เนี่ยครับ กดสวมใส่ได้เลย
มึงมันห่างฉันเมื่อไหร่จะตื่นสักทีควายเมียมึงดูดกระเจียวฟรีมึงเสือกมาเล่นกับ
เฮียเน็ตเป็นเฮียเลยวะ
real G this is a real me ไม่เชื่อไปถามพี่เพียวทุกวันกูแจกเสียวฟรี
นี่นะครับกดใช้ได้หมด skin เลยนะ
อย่าร้อนตัวเขาไม่ได้ว่ามึงใจเย็นๆประเดี๋ยวกูถอยปาจิโร่กูมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครและกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใคร
ผมจะใช้ skin นี้เลย อ้าว มันน่าจะใช้ได้แค่ในเกมนะครับ
มองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครและกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใคร
โหมดทดสอบฮีโร่ใช้ไม่ได้นะ คือเข้าในเกมแล้วเราก็เปิด skin นี้แล้วก็ skin ได้เลยครับตอนกดเริ่มเกมแล้ว ผมจะมา test แสดง cooldown ช่วงเกิด ก็เป้าเอสูอ่ะ มา test ก็เป้าเอสูให้ดูเลย test กันบ่อยจัดก็เป้าเอสูอ่ะ นี่ มองสูงนะครับ โดนวิว ผมจะเล่นประมาณนี้ aimbot เอลสูมันจะล็อกแค่ในวงนะ เห็นไหมวงเนี้ย อ่ะ ผมจะมา test หน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมปล่อยเมาส์นะครับ เอาปล่อยเมาส์ละ นี่ ปล่อยเมาส์ ยิงยังไงก็โดนครับ ปล่อยเมาส์เฮ้ยเฮีย ปล่อยเมาส์ละ นี่ นี่ครับ ยิงไงก็โดนนะ โคตรแม่นอ่ะ อ่า มันสุดระยะแล้วครับ โอเคครับ ผมจะมารีวิวให้ดูแค่นี้นะผม